สวัสดีแฟน BaNANA ทุกคนครับผมเรามี product ดีๆ มาแนะนำกันอีกแล้วนะครับ ผมอยู่กับคุณกอล์ฟจาก Microsoft อีกครั้งหนึ่งครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แม็ก
คือช่วงนี้เนี่ยเทรนด์เขาเรียกว่าคนที่กำลังหาอุปกรณ์ทำงานดีๆ สักเครื่องหนึ่งเนี่ย มันจะต้องเป็นการเข้าสู่ยุคของ พี ซี ยุคใหม่แล้วใช่ไหมคุณกอล์ฟ
ครับผม
ซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยได้ยิน คนที่เขาเรียกอุปกรณ์อุปกรณ์หนึ่งว่า Copilot Plus พี ซี
อืม
มันมีจุดดีจุดเด่นอะไรยังไงครับ
ซึ่งต้องบอกว่า Copilot Plus พี ซี เนี่ยเป็น พี ซี Windows ที่ต้องบอกว่ามันเร็วมากๆสอง
ครับ
เร็วไม่พอพอมันมี เอ ไอ เนี่ยมันฉลาดมากยิ่งขึ้นด้วย Copilot Plus พี ซี เนี่ยทุกๆแบรนด์เองก็จะมีของเขาเอง
อ่า
ซึ่ง Microsoft Surface เองก็มีเช่นเดียวกัน แต่การที่จะบอกได้ว่าอะไรเป็น
อ่า
Copilot Plus พี ซี เนี่ยเรามีเงื่อนไขนิดหนึ่ง แน่นอนว่า พี ซี ยุคใหม่เดี๋ยวนี้เนี่ยต้องมีเขาเรียกเป็น storage เนาะหน่วยความจำ
ใช่ครับ
สองหก กิกขั้นต่ำเลย สอง คือ RAM ให้ไปเลย สิบหก กิก
สิบหก กิก
สาม คือ เอ็น พี ยู
เอ็น พี ยูนี่
เอ็น พี ยูหรือว่าเป็นหน่วยประมวลผลเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงาน เอ ไอ นั่นเอง
ครับผม
ซึ่ง เอ็น พี ยู เองก็จะมีใน พี ซี ยุคใหม่ด้วย โดยที่เงื่อนไขเนี่ย เอ็น พี ยู จะต้องมีอยู่ที่ สี่สิบ tops ขึ้นไป คือแน่นอนว่าแอปพลิเคชันบางแอปพลิเคชันวันนี้เนี่ยยกตัวอย่างเช่น Adobe Photoshop เองเขาก็มี เอ ไอ เข้าไปในแอปของเขา
อ่าใช่ใช่
หรือจะเป็น Microsoft Application หลาย ๆ แอปเองก็มี เอ ไอ ฝังเข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นแล้วแทนที่จะต้องไปพึ่ง
ใช่ครับ
ซี พี ยู หรือ จี พี ยู เอ็น พี ยู เองก็เลยเข้ามามีบทบาทตรงนี้นั่นเอง
โอ้โห พูดมายืดยาวครับ สินค้าไฮไลท์ของเรา สอง ตัวในวันนี้ครับคุณก๊อฟ
อ่า
นั่นก็คือตัว Microsoft Surface Pro และ Microsoft Surface Laptop รุ่นใหม่ครับที่อยู่ข้างหน้านี้เองครับ โอ้โห
สองตัวนี้ต้องบอกว่าเป็น Copilot Plus พี ซี จาก Microsoft Surface ด้วยเป็น สอง รุ่นแรกเลย
อ่าเรียกว่าเป็นของแท้
ใช่ ซึ่งแน่นอนว่าการที่จะเป็น Copilot Plus พี ซี เหมือนที่เราบอกเมื่อสักครู่นี้ไปเนาะ RAM สิบหก
ครับ
เอส เอส ดี สองร้อยหก แล้วก็ เอ็น พี ยู สี่สิบ tops แต่ตัวนี้และตัวนี้ เอ็น พี ยู สี่สิบห้า tops ครับพี่แม็ก
เรียกว่าเกิน limit ที่เขาวางไว้ด้วยนะฮะแรงเกินด้วยนะฮะ
ใช่เพราะฉะนั้นแล้ว เอ ไอ Workload หรือว่าแอปพลิเคชันที่ต้องพึ่งพลังงาน เอ ไอ สองตัวนี้เอาอยู่สบายๆแน่นอน ขวามือของผมตรงนี้เนี่ย Surface Laptop รุ่นที่ เจ็ดส่วนทางด้านของพี่แม็กจะเป็น
ครับ
Surface Pro รุ่นที่ สิบเอ็ด นั่นเอง
Surface Pro
ใช่ สอง ตัวนี้เนี่ยอันดับแรกเลยนะครับ มาพร้อมกับ ซี พี ยู ใหม่หมดจดแกะกล่องเลย Qualcomm Snapdragon X Series ซี พี ยู
อ่า หลายๆหลายๆคนอาจจะคุ้นชื่อ
อ่า
แต่ว่าอาจจะคุ้นชื่อในตลาด mobile เนาะ
ครับผม
การที่ mobile processor มาอยู่บนอุปกรณ์ที่เรียกว่าเป็นโน้ตบุ๊กแท็บเล็ตมันมีข้อดียังไงครับ
ต้องบอกว่าอันดับแรกเลยเนี่ยด้วยสถาปัตยกรรมแบบ อาร์ม
ครับผม
ข้อดีอันดับแรกเลยคือความเร็วครับ อย่างที่บอกไปว่านี่คือ พี ซี Windows ที่เร็วที่สุด มันเร็วมาก เรากดเปิดอะไรก็ตาม แตะอะไรปุ๊บ มันพรุบขึ้นมาเลย
แตะปุ๊บเปิดปั๊บ
ใช่ อันดับที่ สอง คือแน่นอนว่าพอเป็น อาร์ม แล้วเนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยอย่างที่เราเคยเจอกันว่าโดยทั่วไปคอมพิวเตอร์ส่วนใหญ่แบตเตอรี่อาจจะอยู่ได้ไม่ถึงวัน ต้องมาคอยพึ่งที่ชาร์จหรือเปล่า
ถอดสายชาร์จประมาณ สอง ชั่วโมงเริ่มงอแงแล้ว
อ่าตัวนี้มันแรงแล้ว สอง แบตเตอรี่ต้องบอกเลยว่าใช้งานได้ยาวนานตลอดทั้งวันแน่นอน ซึ่ง Microsoft Surface สอง รุ่นนี้เนี่ยแน่นอนว่ามี ซี พี ยู ให้เลือกทั้ง Qualcomm Snapdragon X Elite แล้วก็ X Plus
X Elite ก็จะเป็นตัวที่สูงกว่า
ใช่ครับ ก็จะมี core ถึง สิบสอง core ส่วน X Plus เนี่ยก็จะเป็น สิบ core ก็จะแบ่งการใช้งานตามงบประมาณด้วย แล้วก็รูปแบบการใช้งานด้วยจริง ๆ แล้วเนี่ยตอบโจทย์ทุกกลุ่มผู้ใช้งานนักเรียนนักศึกษาคนทำงาน
ครบเลยก็คือเป็นเป็นกลุ่มที่เรียกว่าครอบคลุมอีกอย่างหนึ่งดีไซน์เขาเรียกว่าดูหรูหราดูพรีเมียม
ครับ ครับ
คือการถือการใช้งานอะไรเนี่ยมันช่วยเสริมบุคลิกเรา
ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้เนี่ย Surface Laptop รุ่นที่ เจ็ด เองข้อดีเลยคือเป็น Premium Laptop ที่ต้องบอกว่าสวยมาก พี่แม็กเห็นแล้วความบางของตัวขอบจอต่างๆ
อ่า
วัสดุที่เป็นอลูมิเนียมอลลอยขึ้นรูปชิ้นเดียวด้วยใช่ครับ
ซึ่งจะไม่ไม่มีลายนิ้วมือนะ
จริงๆ ต้องบอกมันเลื่อมนะครับ แต่ว่าเขามีการ coating ทำให้ไม่ไม่เป็นรอยนิ้วมือ นี่คือข้อดีเลย
ใช่
แล้วอยากให้ดูความบางของตัวเครื่อง
ความบางฮะ อย่าลืมว่าเนี่ยคือ พี ซี ยุคใหม่ที่เร็วแรงเป็น Windows พี ซี ที่แรงที่สุด
ภายใต้ดีไซน์ที่บางขนาดนี้แต่หน้าจอเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่ได้มีแค่ไซส์เดียว ตัวนี้เนี่ย
อ่า
สิบสามจุดแปด นิ้วสังเกตว่าผมสามารถที่ยกเปิดด้วยนิ้วเดียวได้สบายๆ
นิ้วเดียวดึงขึ้นมาได้
นิ้วเดียวอ่ะเราพับอีกครั้งหนึ่งแล้วลองให้พี่แม็กใช้นิ้วเดียวดันขึ้นมาเบาๆปึ๊บสังเกตว่าเราไม่ต้องไปง้างออก
ขอดูนะฮะ อ่า
เหมือนเพราะว่ามันเป็นการออกแบบแบบ balance ทั้งตัวฐานแล้วก็ตัวหน้าจอ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมันมีความ balance ระหว่างหน้าจอกับตัวเครื่องเป็นอย่างดีเลย ไม่เพียงเท่านั้นครับ Microsoft Surface แม้ว่าจะเป็นแล็ปท็อปก็ตามรองรับการ
ครับ
touch หน้าจอ
อ่า
อ่าและที่สำคัญคือความปลอดภัยมองจอปุ๊บสแกนใบหน้าเข้าเครื่องผ่าน Windows Hello ได้เลย Copilot Plus พี ซี มาตรฐานใหม่จะเห็นเลยว่าจะมีปุ่ม Copilot Key ตรงนี้ทำให้เราเรียกใช้งาน Copilot Feature
อ่า Copilot Feature ขึ้นมา
ได้เลยทันทีเหมือนกัน แล้วก็ Touchpad เองก็มีการอัปเกรดเช่นเดียวกันครับ ตัวนี้เป็น Precision Haptic Touchpad
ครับผม
ซึ่งเวลาที่เรากดลงไปอะครับ feeling มันจะมีการสั่นเหมือนมอเตอร์อยู่
อ่าใช่ใช่ใช่เรารู้สึกเลยว่าเรากดเข้าไปแล้ว
อ่า
มันจะสั่นตึ๊บขึ้นมา
ครับ ตรงนี้เนี่ยได้ความแม่นยำด้วยแล้วก็
อ่า
feeling ในการใช้งานที่มันดีเยี่ยมมาก ๆ ด้วย ตัวเครื่องบางขนาดนี้แต่ว่าพอร์ตที่เราให้ยังครบถ้วนครับ
ครบถ้วนครับ
ยู เอส บี สาม ครับ แล้วก็ ยู เอส บี-C ที่เป็น Thunderbolt ด้วย
ครับผม
แจ็คหูฟังเอง แล้วก็ด้านขวาของตัวเครื่องตรงนี้เนี่ยแน่นอนครับ Surface Connect รองรับการชาร์จไวด้วย
ชาร์จใช้งานได้นานแถมชาร์จเร็วได้ด้วย
ใช่ครับ
นะครับ
แล้วก็แน่นอนว่าด้วยคุณสมบัติของ Copilot Plus พี ซี เองเรื่องของ เอ็น พี ยู ต่างๆ เรื่องของประสิทธิภาพต่างๆ ไม่ต้องกังวลเลย
ไม่ต้องกังวลเพราะว่าวันนี้เราจะโชว์ให้ดูด้วย เรามีตัวอย่างเบื้องต้นในการใช้งานกับตัว Surface Laptop และ Surface Pro ตัวนี้มาให้ดูด้วยว่ามันทำอะไรได้
โอเคครับ อย่างคุณสมบัติใน Surface Laptop Copilot Plus พี ซี เนี่ย อย่างที่เมื่อสักครู่นี้บอกไปว่าบางครั้งเนี่ย เอ ไอ มันช่วยให้เราสามารถ present งานโดยที่เราเปิดกล้องเนี่ยได้อย่างดูมืออาชีพด้วย อย่างพี่แม็กอยู่ข้างนอกเนาะวุ่นวายไปหมดเลย
ครับผม
รู้สึกว่าเอ๊ะจะต้องคุยงาน
อ่า
ลำบากเลย วันนี้เนี่ย Windows Studio Effect ช่วยเราได้ ยกตัวอย่างเช่น เราเปิดไม่ว่าจะเป็นแอป Conference Call ต่างๆขึ้นมาเนาะ
อ่า
เราเปิดแอปขึ้นมาอย่างนี้เป็นต้น สังเกตว่าตอนนี้เนี่ยฉากหลังต่างๆเนี่ยดูไม่เรียบร้อยเลย
ไม่เรียบร้อยมีปลั๊กฟงปลั๊กไฟ
เราสามารถ
มีอะไรสักอย่างอ่า
ใช่เราสามารถที่จะใช้ เอ ไอ ด้านขวาบนเข้ามาช่วยได้ ไม่ว่าจะเป็นการที่ทำให้เราเนี่ยโฟกัสหน้าของเรา ระหว่างที่เราแบบกำลังแบบมีคนอื่นเดินผ่านไปผ่านมาด้วยหรือ
อ่า อันนี้ไม่ได้กล้องซูมนะ เอ ไอ ซูมให้นะครับ
ใช่มันขยับถ้าเรามีการเคลื่อนเนี่ย มันก็จะขยับตามตำแหน่งที่เราเคลื่อนไหวตามไปให้ด้วย หรือจะเป็น Portrait Light เนี่ยบางครั้งเนี่ยอยู่ในช่วง ห้าหกโมงเย็นแล้วมันมืดมากอยู่ข้างนอก มันก็สามารถปรับให้หน้าของเราเนี่ยสว่างขึ้นได้
ครับผม อ่า
หรือจะเป็น Eye Contact เวลาที่เราต้องอ่านสคริปต์อ่านโน้ตต่างๆเนี่ยเขาสามารถที่จะปรับตาของเราเนี่ยเหมือนกับที่เรากำลังจ้อง
มองกล้องอยู่
ตลอดเวลาด้วย
ทั้งๆเรากำลังมองสคริปต์อยู่นะ
ใช่ครับ สังเกตว่าถ้าเราใช้อย่างตัว Teleprompter เนี่ยแล้วเรามีการเปิดไม่ว่าจะเป็นเอกสารตัวหนึ่งอยู่ด้านซ้ายมือผมเป็นต้น
ครับผม
สังเกตว่าตาผมเนี่ยกำลังจะมองที่กล้องตลอดเวลา
อ่า
อ่านี่มันก็จะพยายามใช้ เอ ไอ เนี่ยมาช่วยเรา บางครั้งเนี่ยเวลาที่เราใช้งานอยู่เนี่ยมันก็สามารถจะปรับไม่ว่าจะเป็นการละลายฉากหลังเห็นไหมฮะฉากตรงนี้เนี่ยก็จะเบลอไปเลย
อ่า เบลอไปแล้ว
แล้วใช้พลังของเอ
อ่าเบลอไปเลย
ไอ ในการเบลอด้วย บางครั้งเนี่ยเราต้องการที่ทำให้การ present ของเราดูแตกต่าง ก็จะมีฟิลเตอร์ไม่ว่าจะเป็น Illustrate ก็คือเป็นเหมือนภาพวาดต่างๆสีน้ำหรือจะเป็นภาพแนว
อ่า
animate แบบนี้ก็ได้
อ่า
สังเกตว่าทั้งหมดนี้เนี่ยมันไม่ได้ใช้ ซี พี ยู หรือ จี พี ยู นะครับพี่แม็ก ทั้งหมดนี้สังเกตว่า
ครับผม
เอ็น พี ยู จะทำงานทั้งสิ้นเลย แล้วทำให้การเปรียบทางงานเนี่ยทำได้เป็นอย่างดีเลย แล้วใช้พลังของ เอ็น พี ยู ล้วนๆเลย ไม่เพียงเท่านั้นครับ เอ ไอ ยังช่วยอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของตัว voice focus ตรงนี้
Voice Focus
ใช่ มีเสียงรบกวน มีรถวิ่งอยู่ มีเด็กร้องไห้ เครื่องชงกาแฟทำงานอยู่
อ่า
เรากดเปิดตรงนี้ปุ๊บ มันจะตัดใช้ เอ ไอ ตัดเสียงรบกวนรอบข้างของเรา แล้วทำให้เรา present งานเนี่ย โดยที่ไม่มีเสียงอื่นแทรกเข้ามา เอ ไอ จะจับเฉพาะเสียงของเราอย่างเดียวเลย เหมาะมากทำงานเสร็จดูหนังฟังเพลง Entertainment จบในเครื่องเดียวได้ด้วย
จบในเครื่องเดียวโอ้โห
ใช่ครับนี่คือ Surface Laptop รุ่นที่ เจ็ด
บอกราคานิดหน่อยได้ไหมตัวนี้
ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเริ่มต้นเนาะตัวนี้ก็จะเป็น Qualcomm Snapdragon X Plus ในตัว สิบสามจุดแปด
Snapdragon X Plus
นิ้วครับผม
ครับผม
RAM สิบหก สองห้าหก อยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
นี่คือราคาเริ่มต้นที่ไม่แพงนะครับ
เริ่มต้น
ตัวนี้ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ Microsoft Surface Laptop ครับผม แต่ยังไม่หมดฮะ อีกตัวหนึ่งสำหรับใครที่อยากจะชอบแนวที่ว่าไลฟ์สไตล์ที่แบบว่าเน้นพกพาเป็นหลักเลยดีกว่า
Surface Pro รุ่นที่ สิบเอ็ด ครับตัวนี้
รุ่น Surface Pro รุ่นที่ สิบเอ็ด
ใช่ ตัวนี้ต้องบอกว่า Surface Pro เนี่ยเป็นซีรีส์ที่อยู่มาอย่างยาวนานกับ Microsoft Surface แล้วด้วยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ
ใช่ฮะ
Kickstand ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Microsoft Surface เลยที่ว่าเราสามารถที่จะนั่งอยู่ยืนอยู่ก็สามารถปรับองศาของตัว
อ่า วางไว้ได้
Kickstand หรือขาตั้งเนี่ยให้มันอยู่ในระนาบที่เราต้องการได้
อืม ครับผม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันตอบโจทย์ไม่ว่าจะเป็นสาย Content Creator สายกราฟิก หรือว่าสายที่เกี่ยวกับการ Drawing
ครับผม
ต่างๆเนาะเราสามารถทำให้มันเป็นเหมือนเป็นกระดานวาดรูป
อ่า
ได้เลยหรือบางคนดูหนังนอนดูหนังต่างๆก็สามารถปรับระยะองศาเนี่ยให้มันอยู่ในระยะที่พอดีกับสายตาเราได้ด้วย
รองรับการใช้งานในทุกสไตล์เลยนะ
ครับซึ่งแน่นอนว่าซีรีส์ของ Surface Pro เนี่ยพอมาถึงรุ่นที่ สิบเอ็ด แล้วเนี่ยเรื่องของการพกพาเนี่ยเป็นไฮไลท์สำคัญเลย
ครับผม
น้ำหนักเบามากๆเลยบนประสิทธิภาพที่ต้องบอกว่าแรงเหมือนกับ Surface Laptop
ครับ
นะครับความบางของตัวเครื่องขนาดนี้ในเรื่องของ ดีไซน์ต่างๆ วัสดุอลูมิเนียมอลลอยที่มีการ coating เช่นเดียวกัน Surface Pro รุ่นที่ สิบเอ็ด เนี่ยเป็น Surface รุ่นแรกเลยที่ให้หน้าจอแบบ โอ แอล อี ดี
หน้าจอ โอ แอล อี ดี แน่นอนสีสันสดใสนะฮะ
ซึ่งต้องบอกว่าการแสดงผลบนเนี้ยนะครับให้อัตราส่วนที่ดีมาก ๆ อยู่แล้ว แล้วก็เรื่องของความคมเนี่ย สองร้อยหกสิบเจ็ด พี พี ไอ ถือว่าสูงมาก ๆ
ใช่ฮะ
เพราะฉะนั้นงานบางงานยกตัวอย่างเช่นเราเปิดเป็น Photoshop แล้วเราต้องการซูมเข้าไป
ครับผม อืม
เม็ดพิกเซลเราจะแทบไม่เห็นเลยครับพี่แม็ก
อ่า
คมชัดมาก ๆ บนหน้าจอ Pixel Sense
นี่
Flow ไม่เพียงเท่านั้นครับ รองรับ refresh rate แบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ด้วย
ร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ตัวนี้ครับ เราอยากจะโชว์ฟังก์ชันการใช้งาน เอ ไอ ให้ทุกคนได้ดูหน่อย มาเริ่มอะไรคุณก๊อฟเราใช้โปรแกรมอะไรนะ
ครับ โปรแกรม Paint เลยครับ
โปรแกรม Paint ง่ายๆเลยใน
ง่ายๆเลย ง่าย ๆ เลยอย่างนี้เลยนะครับ ต้องบอกว่าเมื่อกี้พี่แม็กลองเล่นแล้ว
ผมวาดรถในฝันของผมครับ อาจจะเป็นรถที่ผมมีปัญญาซื้อก็คือรถคันนี้ แต่ผมมาอยากได้ sport car
เราก็พิมพ์ prompt ลงไปง่ายๆว่าเป็นรถสปอร์ตด้วยภาษาอังกฤษ
อะ sport car
แบบนี้เลย เราใช้พลังของ เอ ไอ เนี่ยเข้ามาช่วยได้ โดยที่ด้านขวาล่างตัวนี้จะเป็นแท็บที่ว่า creativity อยู่ หรือจะเป็นแท็บจินตนาการของเรา
อ่า
ตัวช่วยในการออกแบบ
อืม
แล้วแค่ลองเลื่อนแท็บตัวนี้ไปสักให้มันดูสมจริงสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์
สักแปดสิบเปอร์เซ็นต์ดูว่าจะเป็นอะไรออกมา
อ่า แล้ว co-creator เนี่ย
โอ้
ก็จะแปลงร่าง
นี่แหละรถที่ผมต้องการผมบอกเลย
ใช่ ซึ่งเราสามารถที่จะเขียนอธิบายต่อ หรือจะวาดรูปเพิ่มเติมต่อไปก็ได้
<laughs> อ่าระหว่างเนี้ยผมสามารถวาดเพิ่มได้เลย แล้วมันจะเจนให้เลยใช่ไหม
ใช่ครับผม มันก็จะสามารถที่จะปรับเปลี่ยนรูปแบบตามรูปที่เราวาด หรือว่าคำสั่งหรือ prompt ที่เราพิมพ์ไปต่อด้วย ด้วยโปรแกรม Paint ง่ายๆเท่านี้เอง
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวลองเติมอะไรหน่อยได้ไหมดูว่ามันมันจะเป็นยังไง มันอาจจะไม่ได้เป็นตามที่ผมต้องการหรอก แต่ผมอาจจะลองเติมอะไรนิดนึง
ได้ครับ
อาจจะเป็นเติมอ่าอ่าวงกลมนิดนึงวงกลมเป็นพระอาทิตย์หน่อยอ่า sport car
อ่ามีฉากหลังเข้ามาละ มีแสงอาทิตย์อยู่
เปลี่ยนมุมให้ผมนะฮะผมขอ
อ่า
create แบบสุดเลย
อ่า
ปั๊บโอ้โห
อ่า
เป็นไง แสงสีมาเต็มแล้วฮะ ตอนนี้มีแสงอาทิตย์สาดส่องเข้ามา ง่ายๆนี่นะครับผม
ถ้าดีไซน์เมื่อกี้ไม่ถูกใจก็สามารถที่จะปรับสไตล์ของเราได้ด้วย
ปรับสไตล์ได้ด้วย
ยกตัวอย่างเป็นสีน้ำมันก็จะ gen ใหม่ให้เราได้ เป็นสีน้ำมันเป็นสเก็ตช์อนิเมะต่างๆ เราลองอนิเมะดูเห็นไหมฮะมันก็จะปรับ
อ่าโอ้อันนี้มีอันนี้มีควันด้วย มีควันโอ้โหแบบ
ใช่มันก็จะปรับรูปแบบให้เรา
อันนี้ชัดเลยนะ มีพระอาทิตย์ข้างหลังนะเมื่อกี้นะ
ครับก็เป็นสไตล์เพิ่มเติมที่เราสามารถที่จะปรับรูปแบบด้วย เอ ไอ ตัวนี้เข้าไปได้ด้วยเหมือนกัน
เนี่ยเล่นทั้งวันนะผมบอกเลย <laughs> คือโอ้โหอันนี้สวยนี่ทุกนี่ถูกใจเลยนี่ถูกใจเลย
อันนี้สวยอันนี้สวย
ต้องบอกว่าฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเนี่ยก็คิดดูเอาเอง <laughs> ว่า ว่ามันกลายเป็นแบบที่ผมต้องการจนได้นะครับผมด้วย เอ ไอ นี่เองต่าง
ทั้งหมดนี้เนี่ยมัน built in ในตัว Copilot Plus พี ซี Surface Pro รุ่นที่ สิบเอ็ด โดยที่ไม่ต้องติดตั้งอะไรเพิ่มเติมเลยครับพี่แม็ก
ไม่ต้องตั้งอะไรเพิ่มเติม ตัวนี้บอกราคาได้ไหมครับ
ตัวนี้ต้องบอกว่าเริ่มต้นอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
โอ้ไม่
กับตัว ซี พี ยู ได้เป็น Qualcomm Snapdragon X Plus
พอๆกับตัวตัว Surface Laptop อยู่ที่ว่าใครอ่ะมีไลฟ์สไตล์ยังไงนะ
นี่คือ Copilot Plus พี ซี แล้วก็ Surface รุ่นใหม่ทั้ง Surface Laptop รุ่นที่ เจ็ด แล้วก็ Surface Pro รุ่นที่ สิบเอ็ด
ยอดเยี่ยมจริงๆ ผมบอกเลยว่าใครหาอุปกรณ์เขาเรียกว่าใช้งานในยุคใหม่ใช้ยาวๆ ใช้ไปอีกได้หลายๆ ปีเนี่ยต้องซื้อเลยนะฮะสองรุ่นนี้เลือกกันตามสไตล์ดีกว่า สามารถซื้อได้แล้วครับคุณก๊อฟที่ร้าน BaNANA ทุกสาขาเลย
ครับ
หรือเข้าเว็บ บี เอ็น เอ็น ฝากไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณคุณก๊อฟจาก Microsoft มากๆนะครับแหมเอาของดีๆมาให้ตลอดเลยนะฮะ
ครับ ครับ
แฟนๆ BaNANA ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ สินค้าดีๆ จากทาง Microsoft และทางคุณก๊อฟนะครับเดี๋ยวคงได้เห็นหน้าเห็นตากันอีกนะครับวันนี้ผมแม็กซี่ตูรูและคุณก๊อฟขอลากันไปแล้วนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ